น้องฮิมาวาริทาจิริค่ะ
ชื่อแบบนี้เนี่ยเป็นคนไทยหรือเป็นคนญี่ปุ่นครับ
เป็นลูกครึ่งคนค่ะ
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งคน ลูกครึ่งคน
เป็น
ครับผมชื่อแซเบลตะวันครับเทพยุจิวพัฒน์
เขาชอบหมาชิวาว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมว่านะ น้องเตะได้ไหมคะ
เกิดได้
อ่าตั้งการมาอ่าเดี๋ยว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 
แล้วตัวเล็กครับเออคุณพ่อเป็นคนอะไรครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
คุณพ่อเป็นญี่ปุ่นคุณแม่ล่ะ
ภาษาไทยค่ะ
คุณแม่
คุณแม่เป็นภาษาไทย
อ่า
ได้แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นสิคะ
はじめまして。ひまわりと申します。よんさいです。よろしくお願いします。頑張ります。
อ๋อเก่งจังเลย
เออ ที่มาวันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรครับ
เซิร์ฟสเก็ตค่ะ
อ่ะ
เซิร์ฟสเก็ตนะคะ
ครับ
วันนี้ไม่ง่ายนะ
เฮ้ย
เฮ้ยง่ายอ่ะ
เฮ้ยน่ารักชื่นชมตัวเอง
เด็กสี่ขวบนะ
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเล่นได้อยู่อ่ะ
เล่นได้เลยอ่ะ
เขาชื่นชมตัวเองอยู่
โอ้โหเท่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเล่นมาสามเดือนใช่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 
แต่เขามี safety นะเขามี safety
เฮ้ย เก็บของ
นี่ฝึก ฝึกทักษะครับฝึกทักษะ
โอ้ยเก็บของ
เล่นมาสามเดือนทำไมเก่งเนี่ยลูก
ยืนบนนี้ไม่ง่ายนะครับต้องทรงตัว
ไม่ง่ายอะไม่ง่าย
ง่ายง่าย
เฮ้ย
อันนี้ไม่ถึง
ไม่ถึง
เออดูดิ
ถึงเนี่ย
ดู
เรา
ใครใครอยู่ในจอลูกใครอยู่ในจอ
เขาโยกดูเขาโยก
ที่มา
ที่มาอยู่ในจอ
นี่มาอุ้ย
โอ้โหย
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ซิกแซก
ได้ด้วยอ่ะ
เก่งจังเลยลูก
จำแจกได้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งมากลูก
ดูลีลาครับ
เฮ้ย โอ้โหลูกเอ้ย
เก่งมากหนูเก่งมากลูกหนูเก่งมาก
เก่งมากๆครับ
โจทย์นี้ที่มาต้องเดินทางเป็นวงกลมครับตุ๊กตาที่เห็นนี่คือพี่ฮีโร่ครับ
อืม
ครับ
ต้องวนรอบแล้วก็เก็บหนึ่งตัวไปไว้ในจุดที่เรากำหนดให้
อ่า
ครับ
วนให้ครบสามตัวเนี่ยครับเป็นกลมๆเนี่ยครับให้เวลาน้องฮิมา
จ้า
สี่สิบห้าวินาทีครับอืมเฉลี่ยรอบหนึ่งอ่ะก็ต้องประมาณสิบห้าวิ
ครับ จ้า
จับเวลาครับ
เฮ้ย
ขึ้นสิ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
หนึ่งตัว
ได้พี่ฮีโร่หนึ่งตัวแล้วครับเนี่ยมันยากต้องตีโค้งครับ
ใช่
ผมว่าความยากคือจะลงจะลงโยนลงไหมอ่ะ เอาลงด้วยครับ
เฮ้ย
รอบแรกดีครับประมาณ สิบสอง สิบสาม วิครับ
เวลาได้ไหมอ่ะดีไหม
เวลาพอได้ครับ จังหวะตีโค้งครับต้องระวังครับถ้าเสียหลักหล่นลงมานี่คือจะเสียจังหวะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยนี่เฉือน
ได้ครับ
เฮ้ยอุ้ยจะเฉือนเฉือนเลยเนี่ย
อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ยต้องเร็วลูกเร็วลูก
เวลาเหลือไม่ถึงสิบวิครับ
เร็วลูกเร็วไม่ถึงแล้วเจ็ดหก
เฮ้ยเร็วเร็วไอ้
ห้า สี่สามเร็วลูกเร็ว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 
ไอ้
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยได้อ่ะ
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
เฮ้ย
รายการขอท้าเอาเวลาผู้ใหญ่สองคนมารวมกันท้าน้องเล่าปี่ครับ
โอ้
น้องต้องวิ่งได้มากกว่าหนึ่งร้อยเก้าวินาที
ว้าว
ถ้าอยากวิ่งบอกนะลูก ตอนนี้มันช้าอยู่ลูกถ้าหนูอยากวิ่งบอกนะ ชูแล้วครับเข้าสู่เพชรเจ็ดครับ เพชรเจ็ดสามสิบวินะครับ เนี่ยคือ ลู่วิ่งมันช้ากว่ารอบขาน้องครับ
โอ
สังเกตไหมครั้บ
จริงจริงค่ะ
ลู่วิ่งช้ากว่ารอบขาเขาครับ
ยังเหลืออีกเหลือเหลือเลยอ่ะ
ผ่านไปแล้วสิบวิครับ นี่คือเพชรเจ็ดนะครับ
เหลือเหลือเลยอ่ะ
เล่าปีเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นนะลูกนะสี่สามสองหนึ่งเพชรหกครับ
เก่งมากเก่งมากอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
สู้ลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่าเก่งมาก
เก่งมากลูกเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหเร็วจังเลย
นี่คือเพชรหกนะครับ กำลังจะได้หกสิบวินะครับ และจะเข้าสู่เพชรห้านะครับเพชรห้าต้องได้อย่างน้อยห้าสิบวินะครับ เตรียมตัวนะลูกจะเร็วขึ้นนะลูกนะ จะเร็วขึ้นนะลูกนะ
เร็วเลยลูกวิ่งเร็วเลย
เร็วขึ้นนะลูก
เร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วลูกไปสู้
ลูกเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเก่งมากมาก
สู้ สู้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 
เร็วลูกเร็วลูกเร็วลูก
เก่งมากมากเก่งมากมากเร็วมากมาก
สู้สู้ลูกสู้สู้ สู้สู้ลูก
เก่งมากเลย
เฮ้ยโอ้โหเขาจับ
โอ้โหเร็วมากเลย
สู้
จังหวะได้
ลูก
สู้ลูกสู้สู้ อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
เร็วลูกเร็วลูก
เก่งมากเก่งมากเร็วอีกเร็วอีกแกว่งแขนเยอะๆแกว่งแขนเยอะๆ
โอ้ยขาเขาสวยมากขาเขาสวยมาก
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
สู้สู้
อีกสิบวิลูกอีกสิบวิ
สู้สู้เก่งมาก
ไหวไหมลูก
นิดเดียว
เร็ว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 
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เร็วเร็วเร็ว
นิดเดียว
ทีมงานครับ
เร็ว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 
โอ้
เก่งมากเลย
เก่งสุด
โอ้โห
ๆเล่าปีลูก
เก่งมากลูก
ชื่ออะไรคะ
ลีนะค่ะ
นามสกุล
ฮิโรชิค่ะ เป็นคนไทยกับญี่ปุ่นค่ะ พ่อเป็นคนไทยค่ะ
แม่ล่ะคะ
เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
มาเออสิมาลูก อ่าได้ป่ะ สองมา
เสียหลักเสียหลัก
นี่นี่วันทูวันทูโยมาวันทูโยตรงฮุกตรงอ่านี่นี่ว่าเออเตะมาเตะเออเตะมาเออสิบแล้วสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออ ลุกขึ้นลุกขึ้นเขาลอยเขาลอยตีเขาลอยตี ลุกขึ้น เร็วเร็วเตะเร็ว เตะสูงฟาดคอฟาดคอเอา
ขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับรีนะต้องเตะเสาทั้งห้าเสานี้ภายในเวลาสามสิบวินาที เสาทั่วไปมีลูกโป่งสองลูกยึดอยู่ครับแต่เสาสุดท้ายเนี่ยครับ ลูกโป่งจะพลิ้วไปมาแบบนี้ครับ
เฮ้ย
เวลาเตะเนี่ยมันจะไม่อยู่กับที่ครับ
เอาแล้วสิ
จะเปลืองเวลาอยู่พอสมควรครับ
ครับ
รีนะลูก โจทย์ยากไปไหม ไหวไหม
ไหวค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
อ่าประจำที่ลูก พร้อมนะครับ เตรียมตัว จับเวลาครับ ต่อครับไปต่อนะครับ ต่อครับ ต่อครับเยี่ยมครับไปต่อครับ ดีครับ อีกหน่อยครับ ดีครับต่อครับ เวลาเหลือลูกอีกหยอกได้ครับลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ตามหน่อยลูกตามหน่อยลูก โอ้ยลูกมันกิ้งไปกิ้งมาครับ ได้หน่อยลูก รอจังหวะลูก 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 โอ้โห เก่งมากที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ